ต้องพูดคุยกับกัปตันทีมของเราเคนพิชาอุทาครับ เกี่ยวกับ
สวัสดีครับ
เกมในวันนี้เป็นไงบ้างฮะความรู้สึก
ก็อึดอัด ที่แบบว่าเราทำเขาไม่ได้ก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็กลับมาโดนเขานำ ก็มันเป็นช่วงเวลาที่เราพักเบรกไปกลับมามัน ทุกครั้งมันยากเสมอแล้วครับ
ครับผมสภาพอากาศมีส่วนไหมว่าวันนี้เราเล่นเร็วใน 5:30 แล้วก็เตะค่อนข้างเร็วแล้วก็แดดค่อนข้างร้อนมีส่วนทำให้เกมในครึ่งแรกนี่มันหนืดๆไปไหม
มีส่วนนะมีส่วนเพราะว่าเอาจริงๆแล้วอุณหภูมิค่อนข้างที่จะสูงแล้วก็ต้องใช้พลังงานค่อนข้างที่จะมากพอสมควรครับก็ทำให้ เราวางไว้ว่าครึ่งแรกเราเล่นให้ safe ไปก่อนอะไรเงี้ยให้ใช้พลังงานได้ให้น้อยที่สุด เพื่อครึ่งหลังเราจะได้มี power ในการ
ครับผม
ที่จะเริ่มครึ่งหลังต่อไปครับผม
ครับผมแล้วก็สำหรับลูกที่เราโดนนำไปในตอนนั้นรู้สึกไงครับรู้สึก
เอาจริงๆมันต้องเชื่อมั่นภายในทีมอยู่แล้วพี่เพราะว่าเราก็เป็นอย่างนี้มาหลายหลายครั้งแล้ว เรากลับมาได้อยู่แล้วแต่ว่าอยู่ที่แมตช์ไหนเราจะพลาด เยอะ ไปกว่านี้แล้ว
แล้วสำหรับลูกที่ตีเสมอรวมถึงลูกที่เรายิงนำเป็นไงครับกำลังใจของทีมกลับมาไหม
ก็โมเมนตัมก็กลับมาหาทีมเราอะไรเงี้ยซึ่งเราได้ประตูที่2ขึ้นมามันก็ทำให้เรา มีแรงที่จะวิ่งกันต่อครับ
โอเคสำหรับแมตช์ต่อไปเจอกับบุรีรัมย์ครับขอกำลังใจจากแฟนบอลนิดนึงฮะ
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยนะครับทีมเมืองทองยูไนเต็ดก็จะทำผลงานให้ สม่ำเสมอและคงที่แบบนี้ครับขอบคุณครับ
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณเคนพิชาอุทาครับ
ครับ ครับ